นี่แกหาว่าฉันก๊อปงานแกเหรอ หัวหน้าคะ มันว่าให้ฉันน่ะ
นี่มันเป็นงานของปอนะคะ ปอไม่ได้ลอกของฮันนี่มานะคะ
คุณลอกงานคนอื่น แล้วคุณยังมีหน้ามาโกหกผมอีกอย่างนั้นเหรอ
นี่หัวหน้าไม่เชื่อฉันเหรอคะ
ใช่
ขอโทษด้วยนะปอ แค่นี้ก็รู้แล้ว ว่าใครลูกรัก ใครลูกชัง
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะหัวหน้า วันนี้หัวหน้าแต่งตัวดูดีมากเลยนะคะเนี่ย หัวหน้าเชิญนั่งทางนี้ก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
หัวหน้าร้อนไหมคะ เดี๋ยวฮันนี่เปิดแอร์ให้ค่ะ
ขอบคุณครับฮันนี่ ไม่เหมือนกับคนบางคนที่อยู่ในห้องนี้เลยนะครับ นอกจากสวัสดีอย่างเดียวแล้วเนี่ย ก็ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยหรือไง
เออ หัวหน้าหมายถึงฉันเหรอคะ พอดีว่าฉันรีบทำงานส่งให้ลูกค้าอยู่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
หัดใส่ใจคนอื่นบ้างนะครับ ไม่ใช่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว ดูอย่างคุณฮันนี่เป็นตัวอย่างสิ แค่ผมเดินเข้ามาเนี่ยก็ดูแลผมอย่างดีแล้ว สมกับเป็นพนักงานดีเด่นเลยนะครับ
หัวหน้าก็ชมฮันนี่เกินไปค่ะ ก็ฮันนี่เห็นหัวหน้าเหมือนคนในครอบครัว ก็เลยดูแลหัวหน้าอย่างดีเลย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปชงกาแฟให้หัวหน้าก่อนนะคะ
ครับ ส่วนคุณตั้งใจทำงานให้เสร็จก่อนวันนัดลูกค้าล่ะ แล้วอย่าให้ผมเห็นว่าคุณทำงานแย่นะ
ค่ะหัวหน้า
ปอ นี่คุณส่งงานอะไรให้ผมเนี่ย ดูซิว่ามันใช้ไม่ได้เลยสักงาน ผมให้เวลาคุณตั้งสามวัน คุณจะให้ผมเอางานแบบนี้ไปให้ลูกค้าเหรอ
แต่ว่าฉันก็ทำตรงตามบีฟที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ แล้วฉันก็มั่นใจค่ะ ว่าฉันทำออกมาดีแล้ว หัวหน้าลองดูอีกครั้งเถอะค่ะ
จะให้ผมดูอีกเหรอ ผมไม่ดู ถ้าคุณจะดูอ่ะ คุณมาดูงานของคุณฮันนี่นี่ ส่งมาให้ผมกี่ครั้งอ่ะ ผมก็ชอบทุกครั้ง
หัวหน้าก็ชมฉันเกินไปค่ะ ก็เพราะว่ามีหัวหน้าดีไงล่ะคะ งานฉันถึงออกมาดี
แต่เท่าที่ฉันดูงานของฮันนี่ก็คล้ายๆกับงานที่ฉันทำเลยนะคะ
นี่แกหาว่าฉันก๊อปงานแกเหรอ หัวหน้าคะ ดูสิคะ มันว่าให้ฉันน่ะ
ปอ นี่คุณพูดแบบนี้กับเพื่อนร่วมงานได้ยังไง ถ้าเดือนนี้คุณยังทำผลงานไม่เป็นที่พอใจผมอีกแล้วก็ ผมคงจะต้องพิจารณาเงินเดือนคุณ คุณฮันนี่ เดี๋ยวเดือนนี้ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้คุณนะครับ
ขอบคุณนะคะหัวหน้า ฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ ขอโทษด้วยนะปอ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครลูกรัก ใครลูกชัง
แล้วโบนัสแกก็คงไม่ได้หรอก
ปอ แกเป็นอะไรอ่ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น
ก็ฉันโดนหัวหน้าว่ามาอีกแล้วนะสิ คนแบบฉันเนี่ย ทำงานอะไรหัวหน้าก็ไม่ถูกใจสักอย่าง นี่ภูตาน ในฐานะที่แกเป็นผู้ช่วยผู้จัดการน่ะ แกลองวิจารณ์งานฉันหน่อยสิ ว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงๆนะปอ ฉันว่าผลงานแกอ่ะดีกว่าของฮันนี่ตั้งเยอะ ที่หัวหน้าเลือกยายนั่นน่ะก็เพราะว่ายายนั่นน่ะขี้ประจบเองต่างหาก ไม่งั้นน่ะหัวหน้าไม่เข้าข้างขนาดนั้นหรอก แกไม่ต้องคิดมากนะปอ เพราะยังไงฉันเนี่ย ก็เชียร์ผลงานแกอยู่แล้ว
ที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้ เพราะผมมีเรื่องจะคุยกับปอ
คุยกับฉันเหรอคะ เออถ้าหัวหน้าจะคุยกับฉันแค่คนเดียว ทำไมต้องเรียกคนอื่นมาด้วยล่ะคะ
ที่ผมให้คนอื่นมาด้วย เพราะผมอยากให้ทุกคนรู้ไงล่ะครับว่า คุณทำงานได้ห่วยและแย่ขนาดไหน เมื่อไหร่คุณจะปรับปรุงตัวเองครับ ผมเบื่อที่จะต้องมาตามแก้งานคุณ อย่างงานล่าสุดเนี้ย คุณก็ลอกของคุณฮันนี่มาเต็มๆ
นี่มันงานของฉันนี่ หัวหน้าคะ แต่นี่มันเป็นงานของปอนะคะ ปอไม่ได้ลอกของฮันนี่มานะคะ
ไม่จริงนะคะหัวหน้า ปอนั่นแหละค่ะที่ลอกงานฉัน ฉันไม่เคยลอกงานใครเลยค่ะ
คุณลอกงานคนอื่น แล้วคุณยังมีหน้ามาโกหกผมอีกงั้นเหรอ
นี่หัวหน้าไม่เชื่อฉันเหรอคะ
ใช่ ผมไม่เชื่อคุณ
ที่หัวหน้าเข้าข้างฮันนี่ ก็เพราะว่าหัวหน้าชอบที่ฮันนี่ประจบหัวหน้าใช่ไหมคะ
คุณลอกงานคนอื่น แล้วคุณยังมาหาว่าผมเข้าข้างฮันนี่อีกอย่างนั้นเหรอ คุณนี่ไม่ดูตัวเองเอาซะเลยนะ เห็นเขาเก่งกว่า ก็เลยอิจฉาเขา แล้วก็ลอกงานเขาสินะ
ฉันพูดอะไรไป หัวหน้าก็ไม่เชื่อฉันอยู่แล้วนี่ ถ้าฉันประจบหัวหน้าบ้าง หัวหน้าก็คงไม่เข้าข้างฮันนี่ขนาดนี้ แต่ขอโทษนะคะ ฉันประจบใครไม่เป็นค่ะ มีหัวหน้าแบบเนี้ย ฉันขอไม่มีดีกว่า
คุณพูดแบบนี้เนี่ยผมไล่คุณออกได้เลยนะ
ค่ะ หัวหน้าไม่ต้องไล่ฉันออกหรอกค่ะ ฉันขอลาออก
ดีครับ ลาออกได้ก็ดี ผมก็เบื่อที่จะต้องมาทำงานกับคนอย่างคุณเต็มทีแล้ว คนอย่างคุณน่ะ มันไปได้ไม่ไกลหรอก
ปอ ปอ แกแน่ใจจริงๆเหรอว่าจะลาออกอ่ะ
แน่ใจสิ จริงๆฉันก็คิดมาสักพักแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะทนอยู่ไปทำไม ในเมื่อเขาไม่เห็นค่าเราขนาดนั้นอ่ะ ส่วนเรื่องลอกผลงาน ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ ความจริงเป็นยังไง หัวหน้าก็น่าจะรู้ดีแก่ใจ ฉันไม่เป็นไรหรอก แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ ค่ะ ทางบริษัทเรายินดีมากเลยนะคะ ที่จะได้ร่วมงานกับคุณสมิธ งั้นสัปดาห์หน้าเรามาเซ็นสัญญากันที่บริษัทนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
หัวหน้า คุณโย คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมก็ตั้งใจมาหาคุณนี่แหละ ผมได้ข่าวว่าคุณเปิดบริษัทเองเลยเหรอ บริษัทคุณดูใหญ่โตดีเนาะ
คุณมาหาฉัน คุณมีอะไรเหรอ
นี่คุณคงจะไม่รู้สินะ ตั้งแต่ที่คุณออกไปอ่ะ ยายฮันนี่มันทำอะไรกับผมบ้างอ่ะ คุณฮันนี่ นี่คุณไปประจบท่านประธานจนได้ตำแหน่งหัวหน้าแทนผมเนี่ย คุณทำแบบนี้ทำไม
มันก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าฉันทำเหมือนที่คุณเคยทำยังไงล่ะ คุณโย อุ๊ย ไม่ใช่สิ นายโย
โถ่เอ้ย ในฐานะที่ผมเคยเป็นหัวหน้าคุณอ่ะ คุณช่วยรับผมเข้าทำงานได้ไหม นะปอนะ
อะไรนะ
คุณรับผมเข้าทำงานเถอะนะ คุณอย่าลืมสิ ส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีบริษัทใหญ่โตได้ขนาดเนี้ย มันก็เป็นเพราะผม ตอนทำงานอ่ะ ผมก็ช่วยคุณแทบตาย ตอนเนี้ยคุณก็ต้องช่วยผมบ้าง
นี่คุณพูดว่าอะไรนะ คุณจะบอกว่าฉันโตได้เพราะคุณงั้นเหรอ ฉันว่าคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ ฉันไม่เคยโตได้เพราะคำด่าของคุณ แล้วคุณก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรฉันเลย มีแต่ตำหนิผลงานฉัน ฉันว่าคุณอะกลับไปเถอะนะ เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันนานแล้วนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวสิ อ๋อ อ๋อ